เอาไว้ให้กัน
เอาโยนให้พี่อิมเอาโยนให้พี่อิม
แสบก็บ่ได้ โทรศัพท์ก็จะหับก็หับบ่ได้จะไปพังบ่จัก นั่น
สวัสดีครับสายล่าครับผม วันนี้มาต่อนกครับผม ต่อนกในป่าเห็ดเนาะครับเนาะ นั่นแหละกระดาบุญรอดขึ้นนี่ครับ เสร็จแล้วเห็นบ่ล่ะ นั่นแหละครับ ติดตามรับชมกันยาวๆนะครับเนาะ ว่าสิได้มานบ่มานมื้อนี้ ไปครับผม ครับผม แม่นเฮ็ดปวกบ่ ยังมาจนเมื่อย ผมว่าแม่นอยู่นะ นี่ก็แม่น ก็แม่นครับผม นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับผม จิ้มเอาบ่บัด นี่ครับผม ครับผมครับผมเดี๋ยวจิ้มก่อนครับผม โอ้ย นี่นะครับ เห็ดปวกเห็ดปวก งั้นมาหา คนละเจ้าเนี่ยมาส้นกันเนี่ยโอ้ย เฮาสิญาติกันพุ่นละครับ ไปครับไปขุดตัวหลายก็ จิ้มต่อ ให้ผู้เดียวจะหยังๆเนี่ยโอ้ยมันหักเบิดแล้วบ่ อยู่ในโพนตัวนี่ หักเกือบตาย นกก็ขันดี บ่เข้า ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ภาพมันสั่นแน่ แม่นหักแล้วบ่ ครับ จิบตัวนี้ต่อ ใครอยู่ได้เอามีดมานำ โอ้ย โอ้ยบ่หักบ่หักครับเงา ไปไป ขาสิมานเนาะครับเนาะ มาต่อนกก็ได้เฮ็ดจังล่ะ เฮ็ดปวกเด้อครับเด้อวันนี้ มันเป็นเฮ็ดไอ้ขม ไม่ใช่เห็ดขมเห็ดยูคานะจ้า เห็ดปวกร่อนๆจ้า อุ้ย เสร็จแล้ว มีดสิหักจิ้มละมีด อู้ตัวนี้ ขาดครับขาด โอ้ย หลุดมือ ไปครับ ภาพสั้นจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ โอ้ย เมื่อยก็มีแห้งเก็บด้วยบาท เมื่อยก็สาวเฮ็ดปวก แต่เฮ็ดขมยังเอาอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ยใส่ถุงบัดนี้ สิบ่มุนอุปุยอยู่บ่บัดนี้ ผมบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดเนาะ เอานกเขามาตอบพัดมาปอกก็เลยยางเหงาเลยครับผม เอาแค่นี้เนาะครับผม แค่นี่ก่อนครับ แล้วสิไปหาอีกครับ เดี๋ยวเขาสิ ถ่ายเบิ่งไหมเนาะครับเนาะ ติดตามรับชมกันยาวๆครับผม ครับมาต่อนกแล้ว มาต่อนกเอานกกันแล้วครับผม ก็เลยมาหาเห็ด ยางมาพอพอดี ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายเนาะครับเนาะ ฝนมันตกแห้ง ยานโทรศัพท์เปียก บ่ได้เอาตะกร้ามานะครับ เอาว่าจะเอาถุงมาใส่นกคนนี้ในใจคูณนะ นี่ครับ เห็ดปวกครับผม นี่แต่เห็ดปวกอ้อยต่อย มันสิมุนบ่ละเอาใส่นี่ แต่ละตัวนี้ขายยาวๆจะเอามาออกมาให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่ง เมื่อยครับเมื่อย หนปลา น้ำก็หลายยุงก็หลาย เดี๋ยวครับผม ครับเนาะ พ่อหมอแกงครับผม เอานกขึ้นไว้แล้วครับ ก็เลยยางมาหาเลาะหาเห็ดครับผม ไปหากันต่อครับผมว่าจะได้อีกบ่ ปาดพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่เห็นเห็ดอีหยังบ่นี่ ผมโมโหเด้อนี่ ผมว่ามันบ่แม่นเห็ดปวกดอกนี่มันใหญ่ปานนี่ พูด ข้างในอีก ครับเห็นบ่ ไปละ เดี๋ยวให้เบิ่งพูด สี่ดอก เดี๋ยวโทรไปถามกูรูกันครับผม ผมบ่จักเลยนี่มันเป็นเห็ดอีหยังนี่ขาแนวนี่ ไงโพด ปวดโพนโมกแตงผม ฝ่ามือผมเครื่องหนึ่ง สองฝ่ามือใหญ่มันดี ปูดทอนมะพร้าว ไปครับผม ติดตามรับชมยาวๆครับผม อันใดผมบ่หูผมก็สิบ่เก็บเนาะครับเนาะ ครับผม ครับผมกลับบ้านแล้วครับ นี่ละได้ซ้ำนี่ละเฮ็ดขมมันก็ได้อยู่ เออครับเฮ็ดขม อันนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดขมหญ้าเฮ็ดขมหญ้าเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ